หญิง อ่าเมื่อกี้ถึงไหนแล้วเออ
โดดเรียนชอบโดดเรียน
เออโดดเรียนก็คือเรียนนะวิชาอะไรก็เรียนได้หมดนะ
อืม
วิชา สรน
อะ
กพอมันมีช่วง
การไฟฟ้าป่ะ
ไม่เกี่ยว
<laughs>
สมัยก่อนแล้วก็ ถ้า ครูคณิต
อืม
พอถึงครูคณิตเมื่อไหร่ปุ๊บโดดเรียน
เพราะว่าอะไรไม่ชอบครูเขาหรอหรือว่า
คิดเลขไม่เป็น
อ๋อ
คิดเลขไม่เป็น
ถึงว่าแหละ
แล้วก็โดนตีทุกรอบเวลาให้ทำการบ้านเกี่ยวกับคณิตอ่ะโดนตีสมัยก่อนมีการตีนะแต่การตี
อืม เขาใช้ไอ้ไม้กระดาษไอ้ที่ลบกระดานมาอะไร
ไม่สมัยก่อนอ่ะครูสมัยก่อนอ่ะเขามีไม้เรียวก็คือไม้ไผ่เนี่ย
อืม
แต่รุ่นของอาจารย์น่ะจะเป็นหวายหวายนี่เท่านี้แต่การที่ตีของครูไม่ใช่ตีเพราะรังเกียจเด็กไม่ใช่ตีเพราะว่าหมั่นไส้หรือว่าแกล้งเด็กตีเพื่อสั่งสอนให้ลูกศิษย์ให้จำว่าที่ตีไปเนี่ยควรทำนะถ้าเราทำแล้วอาจารย์จะไม่ตี
อืม เด็ก อืม อืม
แต่เดี๋ยวนี้คือสังคมมันเปลี่ยนไปเขามองว่าครูใช้ความรุนแรง
ใช่ ใช่
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วสมัยก่อนน่ะที่เขาตีตีเพราะว่าอยากให้เราจดจำที่ครูสอนไปว่าเอออันเนี้ยเรียนแล้วเป็นยังไงทำได้ไหมอะไรไหมแล้วก็ไม่อยากให้เราเกเรหรือเสียคน
อืม อืม
และยิ่งสำคัญวิชาอังกฤษ ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยฟุตฟิตโฟไฟนี่ไม่เอาเลย
เฮ้ยแต่ นี่ชอบมากนะอาจารย์
เหรออังกฤษ
นี่ชอบมาก
อาจารย์พูดได้คำเดียว
คำว่า
yes
<laughs>
no
เอ้าคำเดียวไม่ใช่ไหม
no สองคำ
อ่าสองคำ
yes กับ no แค่นั้นน่ะแล้วหลังจากนั้นนะให้สอบอะไรนะมีทางเดียว
yes no คือ
ลอกเพื่อน
เราเพื่อนนิสัยไม่ดีอะเนี่ยเป็นคนไม่ดี
ก็ทำไงได้อะก็ไม่ค่อยเก่ง
อืมเราต้องเอาตัวรอดให้ได้ใช่ปะล่ะ
ใช่ในสองวิชาเนี่ยแล้วอาจารย์จะโดดเรียนแต่ก็วิชาที่จะเอกแล้วเก่งที่สุดคือวิชาดนตรี
เพราะว่า
นาฏศิลป์แล้วก็
อ๋อแบบอะไรที่แบบความบันเทิงความอะไรนะ
เออชอบชอบแล้วก็ไร้สาระงั้นนะชอบ
อ่า
แต่ถ้าเป็นนัก
สาระไม่ค่อยจะมีแต่ชอบไร้สาระโอเค
ใช่ แล้วก็ ถ้าอีกวิชาหนึ่งก็คือกีฬากีฬาเนี่ยอาจารย์จะเป็นที่หนึ่งเลยเซปักตะกร้อ
อืม
จะ
ที่หนึ่งอยากศึกษาปะ
ที่หนึ่งหนึ่งเลย
อ๋อที่หนึ่งเลย
เป็นตัวเตะเลยเขาเรียกตัวฆ่า
<laughs>
เออ นักกีฬาเซปักตะกร้อจะมี3คน
อ่า
มีคนเสิร์ฟ
สามคนทั้งโรงเรียนก็คือแข่งกันอยู่แค่นี้
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทีมเซปักตะกร้อเขาจะเล่น3คนข้างละ3คนื
อ ม
แต่เมื่อก่อนนั้นอาจารย์ก็หนึ่งในตองอูอะเรื่องตะกร้อในสมัยเรียนอะ
อืมอืม
แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยแล้วอ้วนกระโดดเตะไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวข้อเข่าจะเสื่อมอ่ะอืม
ใช่ อืม
เข้าใจเข้าใจอาจารย์บางทีแบบคนเราพออายุเยอะแล้วก็แบบอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ แล้วก็เรื่องที่ว่าเพื่อนฝูงอะถามว่า แต่ไม่รู้เป็นไรเพื่อนฝูงไม่ค่อยรักอาจารย์
ทำไมอ่ะเราก็ดูเป็นคนแบบ friendly ดูเป็นคนมิตรภาพดี
อาจารย์เป็นคน
อัธยาศัยดี
เออตลกนะแต่บางครั้งเพื่อนฝูงไม่ชอบเพราะอะไรหนึ่งเป็นคนชอบเก่งเกินหน้าเกินตาเพื่อน
อ๋อเพราะว่าแบบคือเก่งเกิน
ก็คือหมายความว่า เอาพูดง่ายๆอ่ะ
เออเออ
สมมติเองทำไม่ได้แต่ฉันทำได้
อ๋อ
เองพูดไม่เก่งแต่ฉันพูดเก่งเองไม่กล้าแสดงแต่ฉันกล้าแสดงสรุปแล้วเพื่อนก็คือไม่ชอบคือเก่งเกินหน้าเกินตาเขา
อ่า อ๋อ อืม อ่า